อ๋อหมดแล้ว
จะลงมาอยู่เด้อ
โอ้
ผู้กระแตน่ะ
ได้ละ
กระแตกระแต
ห่วย
เออเออเออ
อ่าแต่แต่งให้เพิ่นมองนี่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 
วัดป่านาสาดมาท่านเห็นเนาะ
มองนี่ เอออิงรถนั่น
วัดน้องน้องไผ่ น้องไผ่มาเลยวะ จันที่บอก
ของกูเลยนะ อันนี้ป่ะ
หมดพิงมาหาหมดพิงมาเดือด
เขียนเดียวเห็น อินห้อม
เออละ
จันนั่น เจ้าองค์
จักองค์เพราะมันว่ามาแล้วบ่มาแล้วเนี่ย นะ
เอา
เออนั่นไปขึ้นไปนอนคนหนึงมาสั่นไป
สี่เนาะ
นับนับแต่มานี่ดิบ่ได้นับตัว
วัด ถ้ามีกระลับ มาบ่ครับ
กะลาดองค์
ถ้ามีกระลับ
ทำไปกระลำบ่เห็น
มันท่านเห็นเนาะ
บ่มาบ่มา
เอ่อวัดป่าต้นสัตว์เจ้าองค์
บ่นับบ่นับซุ่มบ่มา นับพิกคูพิกคูอยู่นี่
วัดป่านาสินนท์กับประมาณเนาะวัดป่าวังตาดทองมาหรอครับ
สองครับผม
ฮะ
สองผม
สองเนาะ เดี๋ยวได้มีนาสิหายอยู่ฝั่งของกันอยู่ ได้ละ ยังอยู่ผม กันนะว่าท่านได้เห็น
ธรรมดาแล้วเมื่อนี่เขาต้มไร
วัด
เมาเขาต้มอยู่
ป่าดงหมากน้อยสดใสอภิราโสมาบ่นี่
มาหนึ่ง
ส่งเข้ามาส่งเข้ามานี่
วัด ป่าแก้วมงคล หนึ่ง อ๋อมื้อนี้เจ้าวัดมาลูกวัดเด้อบัดนี้ วัดศรีทองอินทร์เจ้าองค์ สามเนาะ ตามนี้มาครบหรือบ่นี่ วางสี่
อ่า
วัดป่าดอนมวยเจ็ด วัดศรีสะอาดห้า วัดป่าโคกศรีหก วัดหนองไผ่สี่ วัดป่าดงหินห้อมสี่
อืม
วัดศรีชมพู่สิบสี่ วัดสุวรรณคารารามห้า
อืม
วัดป่าคำเจริญสอง วัดป่าบรรทงสิบสาม ป่านนทราเจ็ดวัดศรีศรีกมโลวาสห้า
อืม
วัดป่าวังตาทองสอง วัดสิริพันธวงศ์เจ็ด วัดป่าภูกระแตหนึ่ง วัดป่ารังสีเจริญธรรมหนึ่ง วัดป่าดงหมากน้อยหนึ่ง วัดป่าแก้วมงคลหนึ่ง วัดป่าศรีทองอินสาม วัดป่าบันทอนหนึ่ง วัดสามัคคีพัฒนาสาม วัดป่าวิเวกธรรมหนึ่ง วัดป่าหนองนกเขียนสาม วัดป่าเมตตาศิริธรรมหนึ่ง วัดป่าห้วยบ่อห้า วัดป่าดงผาลาดสาม วัดป่าวังเทวาหนึ่ง วัดป่าโคกค้อนดอนมวยหนึ่ง วัดป่าห้วยข้าวหลามสี่ มีวัดใดบ่ตรงกับบ่มีชื่อมีบ่ครับวัดใดบ่มีชื่อ
วัดที่มาบ่มีชื่อ
วัด โอ้วัดวัดป่าท่าสารเขาก็บ่ฮอด ครับก็บอก
เป็นเท่าใดแล้ว ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าบวกอีกเท่าไหร่แล้วบัดนี้ ว้าย ได้เลขาต้นบ่มีซ่อง บอก ซ่องเป่าๆสิถวายปัจจัยหรือมาม่าบ่บัดนี้
ลง ลงเอ่อหลังจากลงอุโบสถแล้วหลวงปู่ผู้กระแตเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทัน ได้คารวะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสว่าง ก็สิขอคารวะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสว่างว่าซั่นเด้
ค่าอีกก็ได้ตัวค่าแล้วก็ได้
ครูบาอาจารย์ของเฮา ลงปฏิโมกข์นำกันนี่
อืม
ก็เอ่อ คารวะพร้อมกันอีกรอบนึงก็ได้ เออหลังจากลงอุโบสถแล้วก็ทำต่อ
ค่าแล้วค่าอีกก็ได้ตัว อืม
วัดป่าท่าสารมาอยู่ครับ หกอ่ะบวกเต็มกับอีกหก เป็นเท่าไรบัด ได้ละ ร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะ อ่ารวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรูปหนึ่งสองหนึ่ง
คือหน่อยเขาเขา แม่นบ่ บางนึงเห็นเท่าใดบ่นี่
ร้อยยี่สิบเอ็ดเที่ยวนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดเที่ยวก่อน
บางดนบ่ แล้วก่อน
ร้อยยี่สิบสามครับ
เออ
หลายกว่ากันสององค์
One hundred seventy-one แม่นบ่
ฮะ
ครับ
ฮะ
One hundred seventy-one
ขอไปได้เลย
เออ
มีแนว อันนี้อยู่ขันเวลาจะหน่อย
ร้อยยี่สิบเอ็ดพอละมั้ง
ก็แกเรียนครูบาอาจารย์เกี่ยวกับเงินกองทุนนะครับจากหน่อยเพราะว่ามันมีไล่จ่ายออกออกไปสองเที่ยปีหกห้า เออ
สองไร่แล้ว
ปีนี้ ยอดสมทบปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอยู่สมทบอยู่ยี่สิบแปดวัด รวมยอดแล้วถึงถึงเมื่อนี้นะครับเป็นเงินหนึ่งแสนเก้าพันเก้าสิบเอ็ดบาท หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งยอดยอดมันปีหกห้า บัดนี้ยอดยกมาจากปีที่แล้วที่มันคงเหลือจากปีหกสี่ยกมาอีก แปดหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบบาท รวมยอดทั้งสองอันนี้เป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท วันนี้รายจ่ายวันปีหกห้า งานแรกก็คืองานศพหลวงปู่นงวัดป่าศรีทองอินทร์ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา สามหมื่น บาท แล้วก็ล่าสุดงานศพหลวงพ่อบุญจันทร์อภิปุญโญวัดป่าวังเทวา เผาศพไปเมื่อวันที่สองกันยา ที่ผ่านมาวันหนึ่งละอีก สามหมื่น บาทรวมรวมรายจ่ายแล้วก็ หกหมื่น เมื่อเอามาลบออกแล้วจากจากยอดมัน ปัจจุบันนี้เหลือเหลือปัจจัยของทุนอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท หนึ่งสามสองสามสี่หนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับเหลือเหลืออยู่ได้อยู่สี่ศพผู้ป่วย
ผู้ใดอยากได้ตายเอา ใครอยากได้ตายเอาเด้อ นั่งอยู่นำกันให้เบิดล่ะ
ก็ ใจ ทั้งหมดยี่สิบแปดสำนักสงฆ์กับ
แล้วแต่สิพิจารณามองนั้น
ซูสี ครับแล้ว แต่ว่าซื้อก็อยู่น้ำของผมดอกว่าได้แน่
สิได้ สิได้หาหลวงพ่อหลวงตาเฒ่าๆไปอยู่นำแล้ว โรคเบาหวานความดันหลายๆกันเอาไปอยู่ ว่าได้นำได้จังไงนะ บ่แน่ดิเนาะ เอ้าอีกสององค์สององค์มามามา
กองทุนคณะสงฆ์ของอำเภอสว่างก็
สามองค์
ปีที่แล้วก็เริ่มตั้งกองทุนที่เริ่มขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกสี่ รับบริจาคครูบาอาจารย์ ซอยมา ทั้งเบิด ทั้งอำเภอเบิดอำเภอก็ได้ หนึ่งล้าน
เอา
สี่แสนห้าหมื่น
ว่างหมองนึง
ล้านห้าแสนได้ล้านห้าแสนปีแล้ว
นี่
วันนี้
นี่ยัง
ที่เสียชีวิตมรณภาพไปแปดชีวิต จ่ายไปสี่แสน ยังเหลืออยู่หนึ่งล้านหนึ่งล้านครับ
โอ้โหดิ
ห้าหมื่นเนี่ยบ่ฮอดแสนหรอก หนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าหมื่นกว่า ได้ลาดคนเหลือหนึ่งล้านห้าหมื่น วันนี้วันที่ยี่สิบสี่กันยาที่จะถึงนี่ก็ ทอดผ้าป่าสมทบอีก
เทิงเทิงไม่ได้สาม
ทุกปีทุกปี
มามามา
ในรอบปีพอดีวันที่ยี่สิบสี่กันยา วันที่ยี่สิบห้ากันยาเป็นวันอุโบสถก็เลยเอาวันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กันยา อำเภอสว่างวัดอำเภอก็ไปร่วม ไปร่วมไปร่วมทอดผ้าป่าน้ำกันอยู่อำเภออยู่วัดศรีสว่าง คณะของอำเภอสว่าง ท่านผู้ใดอยู่เขตอำเภอสว่างตั้งแต่โคกศรีโคกค้อนดอนมวยขึ้นไป เป็นขึ้นสว่าง เป็นบ้านของคำเจริญก็เป็นเจริญศิลป์ คันผู้ใดอยู่เขตนี้ก็ได้สองทุน
ได้สองพูดเลย
ได้สองพูดเลยเพิ่นว่า คณะคณะอุโบสถกลุ่มของไทยเฮาก็ได้สามหมื่น คณะของอำเภอสว่างบนอำเภอก็ได้ห้าหมื่น แต่ว่าปีนี้มีผู้เรียกร้องอยากจะได้แสน
โอ้อย่าไปเฮ็ดเด้ออย่าไปเฮ็ด
อำเภอวานอนเพิ่นให้แสนแต่ว่าคันให้แสนตายดูดูมีแต่คนอยากได้เงินแสนอยู่วะ
อย่าไปเฮ็ด สิบ่มีเด้ สิบ่มีอย่าไปเฮ็ด
ถึงจะให้หาหมื่นยัง
เฮ็ดสร้างขี้ขี้ตามสร้าง
ยังได้ ยังได้ไปแปดไร่
หลวงปู่เพิ่นจมอยู่เด้
แปดชีวิต
ทอดผ้าป่าดูอะไรบ่ได้ที่ไม่ออกจมเด้
แปดชีวิตได้ จ่ายไปแปดได้จ่ายไปสี่สี่แสน ชีวิตละหาละหาแปดชีวิตก็แปดก็สี่หมื่นสี่แสนพอดี
โอ้ยอย่าว่าดิ อำเภอวานอนครับยังยังติดอยู่มีดีแล้วองค์นั่นน่ะติดลบติหลาย
วันนี้ วันนี้เมื่อ วันที่ยี่สิบสี่
เพิ่น
ทอดผ้าป่าก็สิได้ประชุม
เต้าห้อย
ประชุมกันคันนี้ได้แสนก็มีแนวทางอยู่
เอ้ขึ้นมาผู้ละล้านสองล้าน
ไปเสนอไปเสนอไป
มาให้ฟ้องมาได้ห้าล้านเขาให้เลย
ปรึกษา
แม่นบ่
หาแนวทาง
ไปขอเอาเบิดเอาวุ่นวายนี่ดิ
มีแนวทางที่สิให้ได้ เพราะว่าอำเภอซองดะอำเภอวานอนเพิ่นเพิ่นให้แสนก็จริงอยู่
มันจะทอดได้ป่าป่าไปเสนอวัดไม่ต้องทอด
แต่ว่าเพิ่นมีวิธีการมี
เจ้าวาดเอาไม่รถ
วิธีกรรมวิธีการของเพิ่นมีแนวทางของเพิ่น คันเสียชีวิตปั๊บเก็บศพละหาห้าร้อย
พูด
ต่อวัด
ร้อยยี่สิบเอ็ดที่
คันยอมจ่ายได้ก็คือให้ได้แสนเหมือนกัน
จักแล้ว เท่าไหร่
เพิ่นเพิ่นเก็บทุกศพเด้
พระเท่าไหร่
ตายปุ๊บเพิ่นเก็บวันละหาหาห้าร้อยห้าร้อย ร้อยวัดเพิ่นก็ได้ขึ้นมาละห้าหมื่น
ไอ้เราบ่มี
ก็เอามาแทนทุนคือเก่าก็ได้เอาทุนออกแค่ห้าหมื่น
ภาษา
ก็เอาทุน
วัด
เอาทุนใหม่มาแทน
ท่าสางมาบ่
ก็ได้แสนคือเก่า
ศรีสมบัติศรีสมบัติจักองค์
อ๋อไม่ยังคง
ศรีสมบัติมาจากองค์
จักองค์
เอารูปเดียวเอาศรีสมบัติทั้งไหนคือบ่เคยได้ยิน
เออ เอากับบ้านเราดิ บ้านเราศรีสมบัติเราอุดมเด้
บ้านเรา เราอุดมบ่
เออเราอุดมครูบาต้นนะ
เอาเราอุดมก็อาจารย์ต้นอยู่
เอากับอาจารย์ต้นละอยู่แต่ว่าเพิ่นมาบ่ได้อาจารย์ต้น
ร้อยเป็นร้อยร้อยยี่สิบสอง
อันนี้หมดนี่หมดเราเราอุดมหมดนี่
เออเราอุดม
เราสมบัตินี่
เราสมบัติ เอากับป้ายเขาจะว่าบ้าน เสียงสมบัติ
ตะกี้ ตะกี้ก็ว่าเราอุดมนี่แหละ เราอุดมนี่แหละ
มันหลายบ้านพอดคุ้มเลย
ว่า เนาะ
เราสมบัติ
สัตว์
อืม
แม่ก็เอิ้นไปก่อนเนาะ
เบิ่งข้างหลังเด้
ตามสีสมบัติ แต่ว่า เราอุดม อืม เป็นชื่อไม่หรอก ว่าเจ้าว่ากับจันทร์ต้นก่อนสิ เอามาเบิดเลยเนาะ
เบิดแล้ว
เบิดทุกวัดนี่พร้อมเลยเนาะ
ปักส่วนและปักขาด
ปักทวน
พร้อมแล้วผม
ปีนี้ปักทวน ปักทวนปีนี้ปักทวนปักนี้ปักทวน
อ้าม อืม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขา
โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อืม
อุโปสถะกรณโตปุเปนววิทังปุปกิจังกาตปังโหติตันทานัสมจานันจะตถาปริปุจานันจะอาสนะปัญญาปรัญญาปานิยปริโภชนิอุปทาปนันจะ ชันดาระหานังภิกขุนังชันดาหระนันจะเตสัญเยวะอกตุโปสาธานังปาริสุทธิยาปิอาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุงกโนนาจะภิกขุนีนโมวาโรจาติตถาปริเมสุจตุสุกิเจสุปฏิปกิจังอิดานิสุริยาโลกัสสะ อัตถิตายะนัตถิอปารานิตินวิภิกขุนังวัตตังจานันเตหิภิกขุหิกตานิปารินิธิตานิหนติ ชันดาหารณปาริสุทธิอาหารนวานิปนาอิมิสังสีมายังหัตถปาสังวิจหิตวานิสินานังภิกขุนังอภาวโตนัตถิอุตุขานังนามาเอตกังอติกันตังเอตกังอวจิทันติเอวังอุตุอาจิคนังอุตุนิธาปนาสาสเนเหมันตากิมหะวัสสานานังวะเสนาตินวิหนติ อะยังวัสสาโนตุอัสมินจะอุตุมหิสัตตาจะอุโปสถาเอกาจะปวรณาอิมินาปะเคนเอโกอุโปสโทสัมปัตโต ตะโยอุโปสถาติกันตาตะโยจะอุโปสถาเอกาจะปวรณาอวสิทธาอิติเอวังสเปหิอาสมันเตหิอุตุขานังธาเรตับบัง
เอวัง
ภิกขุงกโนนานามาอิมัสมิงอุโปสถาเกอุโปสถาทายะสันนิปริตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังกโนนาอิมัสมิงปนะอุโปสถาเก นวาวีสัจยุตระภิกขุสตังสันนิปริตังโหติ
นั่นละ
อิติสัพเบหิอาสมันเตหิภิกขุงกโนนาปิธาเรตับบัง
เอวัง
ภิกขุนีนะโมวาโดปนาอิตานิตาสังนัตถิตายะนัตถิอิติสักกรโนกาสานังปุปกิจนังปกติยาปรินิธิตตา เอวันตังนววิทังปุปกิจังปรินิธิตังโหตินิธิเตจะปุปกิเตสเจโสดิวะโสจาตุรสีปันโนราสีสามกีนมัญญตโรยาตาจะอุโปสโทปันโนระโส ยาวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังขุโปสถารหาจตารโรวาตโตอติเรกาปกตตาปาราจิกังอนัปนาสังเขนวานุกิตาเตจะโคหตปาสังอวิจหิตวาเอกาสีมายังทิตาเตสัญจวิกลาโภจนาดิวาเสนะวัตถุสัพพากาปติโยเจนวิจันติ เตสัญจหัตถปาเสหัตถปาสโตปหิกรณวะเสนะวัจเจตโบโกจิวัจเนียปุปโลเจนัตถิเอวันตังอุโปสถกัมมังอิเมหิจตุหิลักขันเมหิสังกหิตังปตะกลังนามโหติกาตุงยุตะรูปังอุโปสถกัมมัสสะปตะกละตังวิริตวาอิดานิกริยมาโนอุโปสโทสังเขนะอนุมาเนตัปโป
อุปกลนาปุปจิจานิสมาเปตวาอิมัสสะนิสินนัสสะภิกขุสังฆสะอนุปติยาปาติโมขังอุเดสิตุงอเชสนังกโรมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนวาตุเมภันเตสังโฆ อัจจุโปสโทปันโนระโส ยะดิสังฆสะปตะกลังสังโฆอุโปสถังกะเรยะปาติโมขังอุดิเสยะกิงสังฆสะอุปกิจังปาริสุทธิงไอสมันโตอาโรเจทาปาติโมขังอุดิสิสามิตังสเบวะสันตาสาธุกังสุโนมะมนสิกโรมะยสสยาอาปติโสอภิกะเรยะอสันติยาอาปติยาตุนมีภวิตปังตุนมีภาเวนะโคปนายสมันเต